สวัสดีครับพบกับผมนัทวงมทองเกษตรทักรโลกครับวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับเกษตรกรครับชาวนาครับเดี๋ยวจะมาคุยกับเธอครับว่าผ่านพ้นวิกฤตปัญหาอะไรมาบ้างครับจากการทํานารอบนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําตัวหน่อยครับลาดวนแก้วตะโกค่ะคุณลําดวนแก้วตะโกนะครับตรงนี้เราอยู่เขตตําบลอะไรครับตาบลดอนสเลบอําเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีอืมจังหวัดกาญจนบุรีแปลงนาข้าวด้านหลังของคุณพี่ใช่ไหมครับใช่จ้ะทั้งหมดกี่ไร่ครับสิบเจ็ดไร่ สิบเจ็ดไร่รอบนี้ลงข้าวอะไรครับจัดมินข้าวจัดมินอายุข้าวกี่วันแล้วครับสองเดือนครึ่งก็เจ็ดสิบกว่าวันแล้วกําลังรับท้องเนาะกําลังรับท้องต้นข้าวตอนนี้ที่เราเห็นการเจริญเติบโตความสมบูรณ์เป็นยังไงครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีมากเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีมากดีมากนะครับอเห็นแบบนี้เราชื่นใจไหมใช่ใช่จ้ะชื่นใจอก่อนหนั้นเคยเจอปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่าต้นข้าว ขาดน้ําขาดน้ําขาดช่วงไหนขาดช่วงประมาณเดือนข้าวอายุประมาณหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนขาดน้ํานานไหมประมาณช่วงช่วงอาทิตย์กว่าๆนะครับช่วงสองอาทิตย์กับข้าวอายุหนึ่งเดือนที่ขาดน้ําเนี่ยก็เป็นช่วงที่ต้องต้องแตกกอใช่ไหมต้องแตกกออ่าแต่ขาดน้ําขาดน้ําอาการข้าวขาดน้าตอนนั้นเป็นไงข้าวจะเลื่องแล้วก็แห้งลงไปนะครัอืมนะครับอาการเหมือนกับข้าวจะจะตายข้าวจะตายครับ แล้วตอนนั้นแก้ปัญหายัางไงครับได้ห้า,าตัวนี้มาช่วยเอาตัวนี้มาฉีดจะเอามาฉีดผส้มกับน้ำส่องรอยลิรได้สองทางหมายถึงนหนึ่งขวดใช่ไนะจะอ่าได้สองถังจะได้สิบเจ็ดไร่ครบไหมครบครบเลยฉีดไปกี่วันเห็นการเปลี่ยนแปลงห้าวันอาการเป็นยังไงเข้าเข่าข้าวเคี้ยวเริ่มแตกเริ่มแตกต่อแลนะ้วเข้าเคี่ยวกี ทั้งๆท,ที่ไม่มีน้ำะนะทั้งๆท,ที่ไม่มีน้ำเลยก็พอดีช่วงังหว่านํำมาช่วยนํำมาช่วย,ยอีกประมาณตอนต่อมาตอนนี้อประมาณซ่องซ้มวันน้ำก็มาก็พอดีช่วยในข้าวก็ดีขึ้นดีขึ้นเลยจ้ะอืมก็คือสรุปว่าช่วงขาดน,น้ําเอาตัวนี้มาฉีดข้าวฟื้นขึ้นมาข้าวฟื้นขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นอีกสองามวันน้ำก็ตามมาน้ำก็ตามมาโอ้ถือว่า อโชคดีโชคดีทือว่มโชคดีมากโชคดีทั้งเรื่องของมีตัวนี้มาช่วยตัวนี้มาช่วยแล้วก็น้ำก็มาน้ามโอเคนะครับอ่ะตอนนี้ถือว่าอุ่นใจหรือยังอุ่นใจแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วติดเจ็ดไล่การใช้ปุ๋ยของเราลดลงไหมครับลดลงใส่ไปทั้งหมดกี่ลูกครับห้าลูกห้าลูกเองติดเจ็ดไล่เลยนะแล้วทําไมมันเจริญเติบโตเขียวสวยแบบนี้ครับแบแสดงว่าใช้สองตัวนี้ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งจองขัง สองครั้งบวกกับการใส่ปุ๋ยแบบลดจ้ะบวกกับการใส่ปุ๋ยลด่ะลดปริมาณลงลดปริมาณลงอ่าความพึงพอใจจากการใช้สินค้าโฟทีแล้วก็ตัวฮอร์โมนโกกี่เปอร์เซ็นต์ดีณตอนนี้ณตอนนี้ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเดี๋ยวดูรวงข้าวเราจะดูรวงข้าวอีกครั้งหนึ่งถ้ารวงข้าวมาแบบเขาเรียกว่าเม็ดเต่งเม็ดใสมาเต็มรวงนี่ ร้อยเปรเซ็นแน่นอนอเอาใจช่วยเกษตรกรกครับอขอให้ได้ผลลัพธ์ดีๆแต่ตอนนี้ต้นทุนลดแล้วและผ่าน<ๆ>พ้นวิกฤตมาเรียบร้อยแล้วครับนะครับก็ขอให้พี่ลำดวนได้ผลลัพธ์กับแปลงนี้นะครับที่ดีกว่าเดิมวันนี้ต้องขอบคุณมากครับผมนัทพงศ์ทองกเษกษตรพิทักษ์ลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากทุกท่านติดตามโฟทีเพื่อนเกษตรยุคใหม่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ